สวัสดีครับ วันนี้มาดูเกมมวยปล้ำ WWE 2K23 นะ แมตช์ชิงแชมป์แท็กทีมหญิง ทอร์นาโดแท็ก เบลล่าทวินเจอดาเมจคอนโทรลอยู่กันต่อศึกเดวัน ห่างหายไปนานเลย <laughs> แอดติดเกมอยู่ มา ผู้ท้าชิง
Two of the linchpins of
เดอะเบลล่าทวิน นิกกี้เบลล่าและบีเบลล่า ปัจจุบันก็เลิกปล้ำทั้งคู่แล้ว
Brie and Nikki, a dominant team long before the women's tag titles ever existed. But now they plan to make the entire women's tag
ณตอนนี้นี่สองคนนี้นี่เขาใช้ เขาเรียกว่าชื่อใหม่อะ เป็นกาเซียทวินนะ ไม่เป็นเบลล่าแล้ว สาเหตุนี่เพราะว่า หมดสัญญากับ WWE นะ
Women's tag team in
ก็เลยเปลี่ยน กาเซียทวิน และเจ้าของแชมป์ แก๊งสาวตัวแสบ ดาเมจคอนโทรล อิโยสกายและดาโกต้าคาย ปัจจุบันนี้แชมป์แท็กทีมก็อยู่กับดาเมจคอนโทรลแต่ว่า คนที่ถือแชมป์ไม่ใช่สองคนนี้ แต่เป็น อาซุกะและไคลิเซนนะ แต่ก็อยู่แก๊งเดียวกัน
Guys, the title's on the line here in this one. And I don't remember the last time the champ was in this much jeopardy.
แต่ถ้าแยก ออกนี่ เป็น คาบุกิวอริเออร์นะ
Might just be the night the title changes hands.
มารวมเป็นตี้ใหญ่อะ เขาเรียกว่า ยึดอำนาจ แหม เตะเบลลี่ออกจากแก๊ง ปฏิวัติโดยสาวญี่ปุ่น มาชนกับปั้นหน่อย ดาโคต้านี่ เหมือนเป็น ทรงแบบผู้จัดการทีม แต่นางก็ปั้ม เพิ่งหายเจ็บอะ ชิงแชมป์แท็กทีมหญิง ศึกเดวัน
The following contest is a Tornado Tag Team match.
แนะนำตัวหน่อย
The WWE Women's Tag
ทีมผู้ท้าชิง เดอะเบลล่าทวิน มาเป็นสีแดงเลย ฝั่งแชมป์ ดาเมจคอนโทร อีโยสกายและ ดาโคต้าคาย แมตช์นี้ไม่ต้องแท็ก ใส่นัว
Women's tag titles has dramatically changed.
แมตช์จะจบก็ ต่อเมื่อจับกดและทำให้ยอมแพ้ มา นัวนัว ลุยเลย เอากรรมการโดนต่อย <laughs> เอ้ยเป็นไรวะนะไอ้ บีเบลล่า <laughs> กรรมการบอกอยู่เฉยๆตัวก็เจ็บตัว โอ้ย เอาครับ โอ้ช่วยเพื่อนครับอุ้ย <laughs> มาถึงก็เอาซะเลย เอา อุ้ยกระโดดเหยียบ เอามา โดนเหวี่ยง โดนถีบ โดนเตะ เอาละเว้ย เริ่มนัว นี่ dropkick เลย อีโยเจอนิกกี้ นิกกี้จับเหวี่ยงทิ้งไป ดาโคต้า โอ้เล่นงานที่ขา ไอ้นิกกี้ยืนดูไม่ช่วย <laughs> มาช่วยก็ได้ จับเป็นจะ STO ไม่ได้โดนจับหูเป็น Dragon Suplex นะ อ๋อโดนลุมเปล่า ไม่ลุมอะเอาพุ่งใส่ครับอู้อีโย ช็อตเด็ด วิ่งมาขย้ำเลยบี แหมต่อยกรรมการเลย <laughs> วันนี้เป็นไรไม่รู้ กระทืบ กระทืบแขน เอาเว้ยข้างล่างก็มีข้างบนก็มี กระทืบ ดูข้างบนดีกว่า ดาโคต้าจับสแนปมา ก็กระตุกคอ ต่อเนื่องตบเข้าไปหนึ่งฉาก จะเหยียบหลบได้เอาฝั่งนี้ทำเป็นอู้ไว้น้อย เอา นี่จะลังกาหลบได้โอ้ยทับพื้นไปเต็มๆโดนโคสไลน์ มาดูข้างบนต่อจับคว่ำ ยังไงต่อ จับอุ้มไว้ เอาไปชน turnbuckle แล้วก็โยนทิ้ง กดเลยนับหนึ่งได้แค่หนึ่ง แม่ ฝั่งนี้ snap suplex ข้างบนกระตุกคอ เนิบเนิบ ครับเตะเลย อะไรครับอยู่ดีๆก็ล้มครับบี <laughs> วันนี้แปลกๆป้าแก้ตัวจับเวียง แล้วก็ขย้ำ สายขย้ำ ต่อไป เอาเตะแล้วอะดามาแล้วเตะแม่ม อันนี้ตาฉัน จับเวียง ก้มหลบ กระโดดหลบ แล้วก็จับบิด แล้วก็ เตะเข้าไปที่นม รอจังหวะเอาละ ตั้งท่าเสริมแรง Shining Wizard เอาเว้ยดามาแล้ว เอาเหยียบเต็มเต็มโอ้โหจุกจริง เอาละ ขึ้นเชือกเส้น3กระโดดถีบอากาศ <laughs> ผ่านแล้วโดน neckbreaker เป็นที่ของบีเอาโดนเตะเสย ดาจับ บีดมาใส่เป็นโอ้โห submission นะ ตอนนี้แอดก็ยังไม่รู้มันชื่อท่าอะไร <laughs> เหมือน reverse Boston Crab เอาต่อยครับบี ปัดได้ดาต่อยเตะเข้าไปอ่ะเสริมแรง Chiropractor ครับ ไม่ตายกดแล้ว1 2อู้หูยัง ดาทุบพื้นเลยอุ้ย ทนได้ไงวะ ไอ้ข้างล่างไม่ขึ้นเวทีเลยอะ เบื่อเวทีละ แม่ยังกับ Street Fight เอาข้างบนโอ้ย facebuster กดเลย1 2ได้แค่2เอาวะอีกคู่ขึ้นมาละกว่าจะขึ้นได้อะเกือบจบแมตช์ นะครับนิกกี้ ทำลายกระโดดติไม่โดนฝั่งนี้ต่อยอยู่ เอาครับอีโย จับอู้ยเดี๋ยว อันนี้ ถ้าไม่ตายนิกกี้นี่กดเอ้ย2อุ้ยน้องมาช่วย <laughs> ขโมยท่าแล้วเอาบีรอจังหวะกูอยู่ไกลโดนเกี่ยวคอ เอาละเริ่มสนุก มีการขโมยไม่ตาย ปัดขาครับ ใส่เป็น single Boston Crab ดาวุ่นอยู่ ถีบไปก่อนช่วยไหมอ่ะช่วยอ่ะต้องช่วยดิ ไปละช่วยแล้วก็ลง เอาลงหมดเลย แล้วฉันเจอกับใครอ่ะ เจอกรรมการอีกไหม <laughs> ดาบอกไม่ต้อง มาจับเป็น chokeslam backbreaker อุ้ย เริ่มหนุก มันหนุกนานแล้ว นี่ก้มหลบ ดานี่กระโดดหลบแล้วก็จับนี่เป็น ทุ่มนะ แหมนึกท่าไม่ทันครับ มาเตะเจาะยางเสริมแรง เกี่ยวคอหัวปักดิน แล้วก็ขึ้นเชือกเส้น3ครับ ทำไรกระโดดเหยียบเลยเอือก เอาเหยียบซ้ำอีกโอ้ยจะดุไปไหนอะดา เหยียบให้ตุยไปข้าง รอจังหวะเสริมแรง โอ้หลบได้ครับรอบนี้ อย่าทำซ้ำโดนแล้ว
Treating the torso to yet another attack.
บีเดินไปขึ้นเชือกเส้น2พอ กระโดดทับเต็มหลัง ยังไม่จบ จิกหัวฟาดลงไป กระทืบ ไอ้ข้างล่างก็เหมือนเดิมอะ <laughs> ตีกัน ไม่สนเวที
Pulls a hair into the snapmare.
ข้างบนครับเหยียบผมแล้วก็ดึงครับ ท่านี้เจ็บตรงไหน <laughs> เหมือนจะเฟี้ยวนะ เอาครับ จะใส่ไม่ตายครับอุ้ยมา facebuster กดเลย เอากรรมการเมาแล้ว1 2อู้ทนได้ครับ <laughs> อีโยมาโดนต่อย ทำไมอยากโดนใช่ไหมมา บูดอก สนุกครับแมตช์นี้3 ดาวครึ่งแล้วอุ้ยมาครับ Yes kick ครับ เอาท่า ผัวมา เตะก้านคอ แล้วก็จะใส่ไม่ตาย Yes lock เปล่าไม่ใช่ครับเอา facebuster โกดอีโยจะไปช่วยเพื่อนเอามาขึ้นไปเลยมึง3เลยครับโอ้โห เดอะเบลล่าทวินครับ ได้แชมป์ โอ้สนุกฮะคู่นี้ แต่ที่รู้ๆแชมป์ใหม่ เป็นเดอะเบลล่าทวิน
Teams really put each other through their paces in this tornado tag match.
มาฉลองหน่อยพี่หนูทำได้ พี่รู้แล้ว เอาครับคู่ต่อสู้คนต่อไปจะเป็นใครอะรอติดตามครับ